สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะกลับมา unboxing นะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้เนาะอันนี้เป็นคิโนะนะคะคิโนะเป็นคิโนะที่กล่องใหญ่มากคิโนะนะคะบั้มน้องดีเนาะHelloFuture นะคะ เราสั่งมา3บั้มเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำไมกล่องใหญ่ขนาดนี้ คิดว่าน่าจะมีโป๊ตด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะเลยเนาะ โอ้ เห็นเขาบอกว่าน่ารักมากนะคะทุกคน เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะน่ารักขนาดไหนแต่ว่า ต้องมาดูกันก่อนเนาะ นะคะ อ๋อเขามีโป๊ตมาให้ด้วยทุกคน แต่ว่าตอนนี้โป๊ตเต็มบ้านแล้วนะคะ เราอยากเห็นโป๊ตมากเลยนะว่าโป๊ตข้างในจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้นะคะสั่งมาจากอาลาดินเนาะ เดี๋ยวลองดูนะคะ คือเขาแพ็คมาค่อนข้างดีเลยนะ แบ่งฝั่งเลยเนาะ อันนี้คือของของเรานะคะ โอ้ แกะยากมากเลยอะทุกคน ตอนนี้แมวเราคึกมากทุกคน ถ้าได้ยินเสียงน้องก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เรามีแมวอยู่ในห้องอีกหนึ่งตัวเนาะ น้องก็จะวิ่งผ่านไปผ่านมาในกล้องนะคะ อุ้ย อันนี้คือลุ้นเวอร์ก่อนเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราได้เวอร์ไหนบ้างเนาะ แอบตื่นเต้นนะทุกคน เฮ้ย Hello มาหนึ่งเวอร์ ได้มาแค่เวอร์เดียวนะคะ เพราะเราสั่ง3เนาะ แล้วก็มี Future มาอีก2นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใครบ้างเนาะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ ลุงนี้น่าจะสั่ง4เนาะ จะได้แบบ Hello 2อะไรเงี้ย ไม่เป็นไรทุกคน 3ก็คือ3นะคะ เราจะมาลุ้น3บั้มเนาะในวันนี้นะคะ ทุกคนแล้วมันก็ถึงเวลาที่เราตื่นเต้นที่สุดก็คือเราจะมาแกะการ์ดอีกแล้ว แต่ว่า รอบนี้เราจะได้แกะแค่3บั้มเองทุกคน ปกติคืออย่างน้อยเราต้องแกะแบบ มากกว่า3อะเนาะ ครั้งที่แล้วก็เป็น10นะคะ ครั้งนี้ได้แค่3บั้มจริงๆ เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนแบบ เรียกว่าไงดีอะ คีโนะมันแพงอะทุกคน เราก็เลยอะต้องประห หยัดงบนะคะ ก็จะเป็นการแกะบั้มที่ค่อนข้างจะ save cost นิดนึง เพราะว่าสั่งมาแค่3เนาะ โอเค ไม่รู้ว่าใครจะมานะคะ ก็เลยวันนี้จะมาลองลุ้นกันเนาะ ก็คือพยายามปลุกความมือทองในตัวคุณนะคะ เรารู้สึกเหมือนว่าสั่งมากสั่งน้อยยังไง ถ้าเขาจะมาเขาจะมาเองทุกคน ห้ามเรียกห้ามหานะ ห้ามเอ่ยชื่อ ไม่คาดหวังอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวอย่างที่บอกว่าเป็นการแกะบั้มแบบไม่คาดหวังนะคะ บั้มแรกที่เราจะแกะในวันนี้นะคะ เป็น World Future นะคะ สวยมากทุกคน รายละเอียดนะคะ รายละเอียดเนาะ รายละเอียดน่ารักมากนะคะ นี่คือรีวิวกันเลยละกันเนาะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะแล้วนะ โอ๊ย เคาะไหม เคาะจะหน่อย เคาะซะหน่อยก็ได้ โอเค เคาะแล้ว ตามธรรมเนียมเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ใครอ่ะ เราตื่นเต้นมาก คือน้องมาทั้งวันแล้ว แต่เรายังไม่กล้าแกะทุกคน มันแบบไม่รู้ว่า จะใครจะมาอะไรยังไง เพราะว่าเราสั่งแค่3เองอะ แล้วสัญญาว่าจะไม่สั่งเพิ่มแล้วนะคะทุกคน ได้เท่าไหนเท่านั้นนะ รอบนี้ไม่สั่งเพิ่มแล้วจริงๆ คือ อุ้ย น่ารักมาก เหมือนขนมเลย น่ารักมาก น่ารักมาก คือถ้าเปิดมาคือเห็นเลยปะ หรือไง เห็นเลยอะ เดี๋ยวก่อน ขอเราทำใจก่อนนะคะ เราเอาทุกอย่างมารวมกันเลยละกันเนาะ แล้วเราก็จะเปิด อ่ะ เอาไว้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นตัวคิโนะนะคะ คิโนะสีเหลืองน่ารักมากนะคะ สีเหลืองน่ารักมาก อุ้ยน่ารักจังเลย คิโนะสีเหลืองน่ารักนะคะ เรามีคิโนะบูมอยู่ข้างๆเนาะ ก็คือน้องบูมมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งไปเลย แต่ว่าคือความสดใสอะค่ะ ความสดใสคือให้บั้มนี้เลยเนาะ ซึ่งไม่เหมือนกันเลยนะคะ เอาจริงๆเราชอบบั้มนี้มากกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยละกันทุกคน เราจะเปิดกันเลย ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงรถไหม คือตอนนี้ที่เกาหลีเป็นเวลาประมาณเกือบ5ทุ่มแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังขับรถเล่นกันอยู่นะคะ คนเกาหลีไม่นอนนะคะ โอเคทุกคน เราจะแกะแล้วนะคะ อยากให้คลิปมันสั้นๆนะฮะ โอ๊ยตื่นเต้น 1 2 3 เจโน่ เฮ้ย เดี๋ยว สั่งมา3บั้มเองนะ ออกแล้วเหรอ เจโน่ออกอีกแล้วเหรอ ทุกคน มันไม่ธรรมดาแล้วนะคะ ตอนนี้คือไม่ธรรมดาแล้วนะ เจโน่มา เจโน่มา ทุกคน เรากลัวมากเลยอะเรากลัวว่าเราจะเป็นเมนเจโน่อะแต่ว่า ไม่ได้ทุกคนเรามีเมนที่เรารักมากอยู่ก็คือน้องจีซองนะคะ เราจะมาหาจีซองเราบอกเลยนะวันนี้นะเจโน่ค่ะเจโน่มานะคะ บัมแรกก็เจอแล้วนะคะเจโน่นะ นี่คือลายเซ็นของน้องนะคะ เจโน่มาค่ะทุกคน คิโนะเจโน่ก็คือยังตามมานะคะ ตามมาติดๆนะฮะต่อไปค่ะ เมื่อกี้แกะเป็นเวอร์ Future ไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาเวอร์ Hello กันบ้างนะคะก็คือเวอร์นี้นะคะน่ารักมากเลยมาแค่เวอร์เดียวเองอะ มาเวอร์เดียวคนเดียวไม่รู้ว่าใครมาทุกคนเราชอบ detail มาก detail ความแบบ เราเป็นคนที่ชอบโฮโลแกรมทุกคน สวยงามนะคะแกะกันเลยละกันแต่ก่อนแกะเราขอโทษทีทุกคนว้ายเจโน่ล่วงไปแล้วค่ะ เจโน่ล่วงไปแล้วกระโดดลงไปแล้วค่ะ นะคะกลับมาแล้วค่ะ โอ้นะคะ ขอดูข้างในก่อนว่ามีอะไรเนาะ อันน่ะ เขามีเป็นแบบรูปโอเค น่ารัก แจมินนะโอ้ยน่ารักแล้วก็น้องจีซองน่ารักมาก อ๋อเขามีเป็นแบบนี้อุ้ยเราชอบจังเลยอ๋อเขาจะมีแบบของใครของมันเลยเนาะ สวยค่ะแจมินรูปนี้ดีมากเลยดีมากดีมาก นะคะเจโน่รูปนี้เหมือนในโฆษณาที่หนูไม่กินถั่วเลยอะที่หนูร้องไห้หนูไม่กินถั่วหนูไม่กินผัก อุ้ยน่ารักนะคะพี่มาแล้วก็คนสวยนะคนสวยขานะคะ สวยงามค่ะอ๋อ สวยงามนะคะวางก่อนนะคะเจโน่กลับไปลูก กลับไปนะคะ เราจะเปิดต่อแล้วนะคะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยอันนี้จะเป็น เวอร์เดียวบั้มเดียวที่มาไม่รู้ว่าใครมานะคะไม่ว่าใครมาเราก็รักทั้งนั้นเพราะว่าเราสั่งมาแค่3นะคะไม่มีตัวเลือกเยอะนะอุ้ยเราชอบรายละเอียดข้างหลังมากเลยทุกคน นะคะ ไม่คาดหวังค่ะเพราะว่าสั่งมาแค่3เนาะรู้แหละว่าไม่น่าจะมีใครมาเยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามีแค่3บั้มเนาะ คิโนการ์ดแพงด้วยแหละ ก็เลยไม่หวังแล้วนะคะ โอเค เราแกะกันก่อนเลยเนาะอุ้ยเราชอบเวอร์นี้มากเลยแต่น้องมาแค่เวอร์เดียวเองอะไม่รู้ว่าใครมาด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาต งัดออกมาก่อนนะคะแยกก่อนเนาะโอเคแยกก่อน นี่นะคะอันนี้ก็คือ NCT Dream นะคะ สีฟ้าอุ้ยเราอยากจะให้เทียบกับเมื่อกี้มากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราย้ายน้องก่อนนะคะ เรารู้สึกเหมือนเราชอบสีนี้มากกว่า แต่ว่าสีนี้ก็น่ารักนะ โอ๊ยทำไมมันได้มุ้งมิ้งขนาดนี้เนี่ย ดูสิ สวยมาก เออ สวยมาก แต่ว่าน้องมาแค่หนึ่ง แล้วก็คือน่าจะเก็บเลยแหละ แล้วก็คือไม่ขายแล้วนะฮะ เออ สวยงามนะฮะ ถึงเวลาที่ตื่นเต้นอีกแล้ว เราจะลุ้นการ์ดอีกแล้วทุกคน ลุ้นการ์ดอีกแล้วนะคะ โอเค มาดูกันค่ะว่าบ้านนี้ใครมานะคะ น้องมาคนเดียวนะคะ ไม่มีใครมาด้วย เพราะว่ามาเวอร์เดียวนะคะ หนึ่ง สอง สาม อุ๊ย อยู่ไหน หนึ่ง สอง สาม พี่มาร์ค พี่มาร์คมา อุ๊ย พี่มาร์คหมวก พี่มาร์คหมวกสีนีออนนะคะ พี่มาร์คมานะคะ มาคนเดียวนะคะ น่ารักมาก พี่มาร์คมาคนเดียว เราก็คือเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยทุกคน เห็นปะ อุ้ยน่ารัก พี่มาร์คมาคนเดียวนะคะ โอ้ นะคะ เก็บหนึ่งนะคะ พี่มาร์คมาคนเดียวนะคะ เออ เวอร์นี้นะคะ ก็คือมาคนเดียวอย่างที่บอก แล้วเวอร์สุดท้ายของเรานะคะทุกคน อ่ะ ตอนนี้ได้พี่มาร์คและเจโน่นะคะ คนนี้ใครเอ่ย ใครอะ ไม่รู้ว่าใครทุกคน เราต้องมาลุ้นกันนะคะ แกะแล้วนะคะ แต่เหมือนเราลืมอะไรบางอย่าง <laughs> เราลืมรีวิว photocard ตรงนั้น เดี๋ยวเราไปกลับไปย้อนดูที่เซตเฮลนะคะ ขอเรากรีดอันนี้แป๊บนึงเนาะ วิ จีซองจะมาไหมอ่ะ จีซองนะ จีซองเลยนะ ตั้งแต่บอกเพื่อนว่าชอบจีซอง จีซองก็ไม่มาหาเลยค่ะ นะคะ อ่ะ ขอย้อนกลับมาดูนะครับ อุ้ยน่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักมาก ดี อ่ะ สวย นี่เราชอบเซตนี้มากเลย แต่ว่ามาแค่หนึ่งนะคะ โอ้ อันนี้คือหล่อเบอร์เบอร์ หล่อแบบเบอร์เบอร์ เออ หล่อแบบเบอร์เบอร์นะคะ หล่อแบบเบอร์เบอร์เนาะ เออ หล่อแบบเบอร์เบอร์นะคะ แล้วก็จีซองเนาะ โอเค เก็บนะคะ เก็บก่อนเนาะ พี่มาร์คมานะครับ อ่ะ วันนี้เนาะไม่รู้ว่า อาลาดินจะส่งใครมานะฮะ มาดูกันทุกคน เราอยากให้คลิปนี้จบภายใน 15 นาทีทำได้ไหม ทำได้สิ แต่การ์ดอยู่ไหน อ่ะ อยู่นี่ค่ะ เราหยิบออกมาแล้วนะ ได้คีโน่นะคะทุกคน SM ไม่ลืมนะคะ โอ้ยตื่นเต้น มือสั่นเวอร์สุดท้าย ไม่รู้ว่าใครจะมา อ่ะ โอเค เรามาดูกัน นะคะ หนึ่ง สอง สาม แจมิน เวอร์เวอร์มากเวอร์มาก คือ เวอร์เนี้ยเจโน่เขามาใช่ปะแต่เวอร์เนี้ยจามินเว้ยคือเขาก็มาด้วยกันในเวอร์เดียวกันเราก็ ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะโอ้ย ช่วยด้วย แต่ว่าแจมินก็คือแจมินนะคะทุกคน แจมินก็คือแจมินนะทุกคนดูสิ เหมือนน้องใช้ฟิลเตอร์เลยอะ ขอโทษนะ แต่จริงๆนะคะอ่ะผลประกอบการเวอร์นี้นะคะ2เวอร์นี้เนาะได้ เจโน่และแจมินนะคะ เขามาด้วยกันทุกคนไม่มีครั้งไหนไม่มีคลิปไหนเลยที่เปิดจะไม่เจอเจโน่กับแจมินที่เขามาด้วยกันทุกคนรอบนี้2เวอร์นี้เขาก็มาด้วยกันอีกแล้วค่ะส่วนนะคะ อันนี้ feel ลุงข้างบ้านเลยนะคะมาคนเดียวเวอร์เดียวเหงาๆนะคะพี่ม้าของเราเนาะน่ารักมากเลยใบนี้ นะคะนี่คือผลประกอบการคีโน่ของเรานะคะ3เวอร์นะคะเราจะทำยังไงยกไม่ไหวแน่นะคะโอ้ยสู้ๆทุกคน อ่ะนี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่เราได้นะคะจากการสั่งคีโนะ3เวอร์เนาะ โอเคทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูการแกะบั้มของเรานะคะแล้วก็แกะบั้มเรื่อยๆนะคะแกะบั้มตลอดมานะคะแล้วก็จะแกะบั้มตลอดไปทุกคนเจอกันใน comeback หน้าค่ะแล้วก็เอาจริงๆในนี้ชอบใบไหนที่สุดเราชอบใบนี้ที่สุดนะใบนี้น่ารักมากนะคะเจโน่น่ารักมากทุกคนขอให้ทุกคนเปิดให้ได้เจโน่นะคะสำหรับใครที่ชมคลิปของเราเนาะ เสกมนต์ส่ง skill ทุกอย่างนะคะขอให้ทุกคนเปิดได้ main ของตัวเองนะคะ ในฐานะของคนที่นก main มาโดยตลอดเนาะอยากให้ทุกคนเปิดได้ main ของตัวเองเนาะเพื่อความสุขนะคะ โอ้น่ารักนะคะโอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็จะแกะแกะแกะต่อไปนะคะแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย